ครับ การจัดงานวันนี้นะครับก็ จัดขึ้นเพื่อ แถลงหรือแสดง ผลงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในรอบ 8 ปีที่ผ่านมานะครับ ตลอดจน แถลงผลงาน ในความร่วมมือของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ฟีฟ่า กองทุนพัฒนาการกีฬา ในโครงการ Grow Together เพื่อที่จะ เป็นการวางรากฐานกีฬาฟุตบอล โครงการ Grow Together นี่ ถือว่าเป็นโครงการแรกของโลกนะครับ ฟีฟ่าใช้ประเทศไทย ทำโครงการนี้เป็น Pilot Project ก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ โครงการนี้จะ เป็นการสร้าง นักกีฬาฟุตบอล เพื่อเข้าสู่การเป็น นักกีฬาอาชีพ นักกีฬาทีมชาติไทยตลอดจนการที่เป็นนักกีฬาทีมชาติ และไป เล่นอาชีพในต่างประเทศต่อไป ทุกผลงานที่ แถลงในวันนี้เป็นโครงการที่ ผมตั้งใจ และ ใฝ่ฝัน ที่จะทำเพื่อวางรากฐานความมั่นคงและความแข็งแรงให้วงการกีฬาฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ถือว่าผมได้ทำภารกิจที่ตั้งใจไว้เสร็จสิ้นครบ ทุกอย่าง โดยผลงานชิ้นสุดท้ายก็คือการ ที่เรากำลังจะมีศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติที่สมุทรปราการ ก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์ ในภารกิจที่ผมทำมาในรอบ 8 ปี เพราะว่าสิ่งที่ผมได้ทำนั้น หลายอย่าง เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ808 ปี แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมทำก็เป็นสิ่งแรกที่เกิดขึ้น ครั้งแรกในอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Go Together เป็นโครงการที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก นะครับผมชอบทำอะไรที่คนอื่นเขาไม่เคยทำ สมาคมหรือสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็ เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ108 ปีของอายุสมาคม
ในอีก5 เดือนติดเอาไว้
ก็คงจะติดตามงานการก่อสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่ง ชาติ ที่สมุทรปราการครับวันนี้ผมก็ได้เซ็นหนังสือ ถึงอธิบดีกรม พละศึกษาเพื่อขอเข้า สำรวจแล้วก็ใช้พื้นที่ดิน ที่จะสร้างศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติ ก็คงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ติดตามงานสร้าง ศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติและในขณะเดียวกันก็ สะสางงานที่รับผิดชอบ ทุกๆอย่างโดยจะมีการ ให้บริษัทตรวจสอบ การเงินเข้ามาตรวจสอบ บัญชี แล้วก็งบดุลต่างๆเพื่อปิด งบดุล ของสมาคม เตรียมส่งมอบงานให้กับ ผู้ที่จะมารับหน้าที่ต่อไป เราจะไม่ส่งแค่กุญแจดอกเดียวนะครับเราจะส่ง ทุกอย่างที่เป็นเรื่องที่ ถูกต้องแล้วก็เป็นข้อมูลที่ ผู้ที่จะเข้ามาบริหารต่อสามารถ นำไปใช้งานนำไปดำเนินงานได้ต่อไปอย่างเต็มที่
จากครับ ตรงนี้ในส่วนที่ท่านเป็นนายกจะมีการเตรียมยังไงบ้างครับ
คือการแข่งขันฟุตบอล ในทุกทัวร์นาเมนต์ ในทุกรุ่นอายุ ทั้งชายทั้งหญิงฟุตซอลฟุตบอลชายหาด สมาคมให้ความสำคัญเท่าเทียมกันหมด สมาคมมีหน้าที่สนับสนุน ในการจัดให้มี การเข้าร่วมการแข่งขัน แบบทัดเทียมกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลรายการใดสมาคมก็มีหน้าที่ วางโปรแกรม ในการบริหารจัดการไว้หมดแล้วนะครับไว้หมดแล้วซึ่ง คนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่รับผิดชอบก็จะทำหน้าที่ของเขาไปโดยที่ ไม่มีข้อขัดข้องเพราะว่าทุกอย่างมันถูกวางหรือถูกบริหารจัดการไว้ก่อนล่วงหน้านี้เป็นปีๆแล้วครับ
นั่นหมายความว่าขอบกับภาระของท่านวันนี้ก็คือจะไม่มีการต่อสัญญาเพิ่มเว้นแต่นายกคนใหม่จะเข้ามารับช่วงต่อ
คือ ของ โค้ชมาโน่เนี่ย ผลงานเขาก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของเขาเนี่ย ก็ จะทำไปตามกรอบสัญญาที่มีอยู่สมาคมส่วน การจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญานั้นก็คงจะต้องรอหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจของเขา ให้ครบ สัญญาก่อน
นายกสมาคมคนใหม่ที่เข้ามาครับ ท่านได้ทิ้งอะไรไว้ให้หรือว่าคิดว่าเขาเข้ามาแล้วมีอะไรที่เขาจะต้องสานต่อครับ
ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน ของฟุตบอลผมคิดว่าไม่มีอะไรที่นายกสมาคมคนใหม่จะต้องทำแล้วอะฮะ เพราะจากการแถลงผลงาน ที่ปรากฏนี้ก็ ไม่มีแล้วครับ ก็คงอาจจะทำให้มันดีขึ้นนะครับเพราะว่า เมื่อประเทศไทยมีศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติมันคงไม่เหลืออะไรที่จะต้องทำอีกแล้วนะครับ เพราะว่า ในรอบ108 ปีครับ เพิ่งจะมีที่ทำการสมาคมหรูหราใหญ่โต ในรอบ8 ปีเพิ่งจะมีศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติ จะมีการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งแรกในประเทศไทย และก็ครั้งแรกในอาเซียน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่ผมทำแล้วก็ตั้งใจทำให้มันเป็น ประวัติศาสตร์นะครับ ใครเข้ามาต่อจากผม คงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อย่างประชุมฟีฟ่าคองเกรสก็คงไม่มีเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแน่นอน ในยุคไขเรานะครับไม่มีอีกแน่นอน
ทีนี้มีนิดนึงครับสุดท้ายแล้วข่าวลือที่มันมีเรื่องที่ว่าท่านจะลาออกก่อนครบวาระนี้ก็คือ
ผมไม่ทราบว่าข่าวนั้นมาจากไหนใคร กุขึ้นมาหรือเป็นการมโน ขึ้นมา ผม ยังมีเวลาอยู่ในหน้าที่อีก หลายเดือน ในช่วงเวลานี้ผมอย่างที่บอกอะผมจะสะสางงานแล้วก็ ทำทุกอย่างให้เรียบร้อยเพื่อส่งมอบให้ผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อไป โดยที่ จะได้ไม่ต้องมา เริ่มนับหนึ่งใหม่ มารับช่วง การทำงานที่มีข้อมูล และสิ่งต่างๆ ที่ผมได้ทำไว้ให้หมดสิ้นแล้วนะครับก็แค่เข้ามาบริหาร น้องคิดว่า มันมีอะไรที่ ไม่เพียงพอหรือผมต้องทำไว้ให้ผู้บริหารชุดใหม่บ้าง ลองบอกสิอ่ะ
ผมเหรอ
ลองไม่ผมถามน้องว่า มันยังมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือ มีอะไรที่ขาดไหมว่าผม ควรจะทำไว้เพื่อให้ผู้บริหารชุดใหม่ เข้ามาทำหน้าที่ได้อย่างสะดวกสบายผมจะได้รีบทำ
ถ้าพูดถึงแฟนบอลที่เห็นพูดถึงกันอยากมีสนามฟุตบอล เป็นของทีมชาติเองความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ต้องเรียนนะครับว่า แฟนบอลดูฟุตบอลแต่แฟนบอลยังไม่เข้าใจว่า หรือผมไม่ทราบว่าผู้สื่อข่าว ทุกท่านเข้าใจ หรือไม่ว่าสนามฟุตบอลไม่ใช่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ เป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย ถ้าเป็นสนามในหัวเมืองหรือต่างจังหวัดก็เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือ บางสนามก็เป็นของการกีฬาแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นการที่สมาคมกีฬาฟุตบอล จะ สร้าง สนาม เป็นของสมาคมเองเนี่ย มันไม่คุ้ม นะครับเพราะว่า มีสนามหรือสเตเดียมเนี่ย การ maintenance การบริหารจัดการมันใช้เงินมหาศาล ซึ่งสมาคมคงไม่มีเงิน ไปทำถึงขั้นนั้นนะครับไปทำถึงขั้นนั้น ยกเว้นว่าถ้า ผู้บริหารท่านต่อไปมีวิสัยทัศน์ หรือมีศักยภาพในการที่จะ สร้างสนาม เป็นของสมาคมอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ว่าในศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลแห่งชาติเนี่ยก็มีสนาม ฝึกซ้อม 6-7 สนามแล้วก็มีทั้งในร่มทั้งกลางแจ้ง มันก็คงจะเพียงพอแล้วครับมันไม่จำเป็นจะต้องมีสนามฟุตบอลเป็นของสมาคมซึ่งมันไม่มีชาติไหนในโลกเขามีสนามฟุตบอลเป็นของสมาคมหรอกครับเพราะว่ามันไม่คุ้ม ทีมชาติปีหนึ่งแข่งไม่กี่สิบครั้งแล้ว ค่าดูแลแค่สนามหญ้านะครับ เดือนหนึ่งก็150,000นี่ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟค่าทำความสะอาดค่าห้องน้ำค่านู่นนี่นั่น เป็นไปไม่ได้หรอกครับสนามฟุตบอลที่จะสร้างโดยสมาคมครับ